มาแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ เราก็จะมาเล่าให้ฟังว่าวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาหรือวันคริสต์มาสวันที่สองของที่นี่ เราทานอะไรกันไปกับครอบครัวนะคะ ไอ้นี่เขาเรียกว่า raclette ทุกคน ซึ่งเรามาเยอรมันครั้งแรกเราไม่รู้จักเว้ยว่าไอ้นี่มันคืออะไร ไอ้นี่คือการทานครั้งที่สองหรือสามของเราเนี่ยแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งคนที่นี่ส่วนใหญ่เขาก็จะทานตอนช่วงคริสต์มาสหรือว่าช่วงปีใหม่ การทานก็ง่ายๆเลยนะทุกคน เราก็จะใส่ผักแฮมชีสลงในถาดเล็กๆของเราเนี่ยแหละ แต่วันนี้ไม่มีชีสไม่มีเนื้อสัตว์เพราะว่าแม่กับพี่สาวของสามีเขาเป็นมังสวิรัติแล้วเรากับโรบินก็พยายามไม่ทานเนื้อสัตว์อยู่นะจ๊ะ ไม่ทานให้น้อยลงอยู่ <laughs> อ่าโอเค แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยนะทุกคนใส่อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะสุกค่อยๆสุก นี่ใกล้สุกแล้วป่ะพาไปดูหน้าสามีหน่อย นางก็หิวมากเลยทุกคน เดี๋ยวดูจากใบหน้า เอายิ้มหน่อยเร็ว อืม มาแล้วจ้า นี่คือ raclette ของเราเอง สวยปะล่ะ น่ากินปะล่ะ พิซซ่าเลย เออว่ะ คิดไปคิดมาก็เหมือนพิซซ่าเนาะ ไม่เหมือนหมูกระทะ เอาใหม่ เหมือนพิซซ่า แต่ตอนเราเห็นครั้งแรกอะเราอยากเอาหมูไปย่างข้างในนี้มากเลยทุกคน <laughs> อ่ะ ครั้งที่สองจัดไป แล้วก็มีครั้งสามสี่ห้าถัดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย